คูณตั้งห้าตั้งหกได้ยี่สิบบาทเจริญเนี่ยอุ๊ยมามาแล้วไป ไป นี่แหละไว้เยอะนี่ชอบเอามามาอีก สวยเลยครับตรงนี้เอา ไปยาวๆไป สวยครับดอกนี้อุ้ยมายี่สิบตัวว่ะ อ้าก็มาดิครับยี่สิบสองตัวแล้วคูณสิบเอ็ดด้วยยี่สิบสี่ครับคูณสิบสอง อุ้ย ไหลอย่างยาวอ่ะโอ้โหมายี่สิบแปดตัวแล้ว เอาสามสิบตัวคูณสิบสี่
มาครับก็ขอสวัสดีสหายสายปั่นทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเฮียหลามเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่หน้าเว็บ AMB สี่ห้า นะครับ อ่า ก็ว่าจะพามาซื้อ free spin เกม Buffalo Win นะครับ อืม ใช่ป่าวะ น่าจะใช่นะครับ เป็นเกมของค่าย พี จี นะครับ ไปครับ ก่อนสิ่งใดเลยก่อนอื่นเลยก็ ไปดูแลจ่ายนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ มันเป็นเกมใหม่นะครับ เกมนี้มันจะเข้ามาประมาณ เข้ามาแล้วประมาณกี่วันวะ ห้าหกวันนี่แหละครับ ผมเห็นแวบๆอยู่นะครับ ผมเข้าไปเล่นนี้ ผมเห็นแวบๆอยู่ว่าเกมนี้เข้ามานะครับ ไปครับ อย่าพูดเยอะเสียเวลานะครับ พูดมากก็ไม่ดีนะครับ เจ็บคอไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ไปครับ จะซื้อ free spin ที่เท่าไหร่ดีเอ่ยแบบนะครับปรับไปก่อน ไปครับ ซื้อที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ซื้อไล่เกลือนะ ถ้าไม่ซื้อไล่เกลือก่อน น่าจะเกลือแน่นอนครับ ซื้อเปลือกแรก ไม่แตกแน่นอนนะครับ ต้องซื้อไล่เกลือก่อนนะครับ ไปครับ เลยมันเลยสิบ free spin นะครับ เอาอะไรเนี่ย อะไรวะ เอ้า A เปลี่ยนเป็น Y อะไรวะ งง งง งงแดกไปทีนะครับ เมื่อกี้เนี่ย งงแดกนะครับ อ่า K เข้ามา เปลี่ยนเป็น Y ได้นะครับ เนี่ย ไอ ตัว buffalo เนี่ยเข้ามานะครับ เราไม่เรียกว่าควายนะครับ เราต้องเรียกว่า buffalo เดี๋ยวมันจะโดนแบนนะครับ เดี๋ยวคลิปบินนะครับ พูดไม่พอนะครับ อ่า เปิดแรกมาได้ที่คูณสี่นะครับ ได้หกสิบบาท เอ้ยไม่ใช่หกสิบดิ แปดสิบนะครับ ไม่ใช่หกสิบโอ้ ตาผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ ช่วงนี้สายตาเริ่มสั้นแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ ผมว่าเฮียหลามต้องตัดแว่นมาใส่แล้วแหละครับ โอ้ย ไม่เข้าเลยเว้ย เฮ้ย มามา อือหือ นึกว่าม้าจะดีดซะหน่อยม้าไม่ดีด อ่า ใจเข้ามาครับ ขึ้นไปที่คูณหกแล้วนะครับ อ่า ใจเข้ามา คูณตั้งห้าตั้งหกได้ยี่สิบบาทเจริญเถอะ อุ๊ย มามาแล้ว ไป ไป นี่แหละ ไว้เยอะนี่ชอบ เอา มามาอีก สวยเลยครับตรงนี้ เอา ไป ยาวๆไป สวยครับ ดอกนี้ อุ้ย มายืดตัวว่ะ อ่าก็มาดิครับยี่สิบสองตัวแล้วคูณสิบเอ็ดด้วย ยี่สิบสี่ครับคูณสิบสอง อุ้ย ไหลอย่างยาวอ่ะโอ้โห มายี่สิบแปดตัวแล้ว เอาสามสิบตัวคูณสิบสี่นะครับไปโอ้โห สามสิบตัวก็ได้ครับดอกนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยกี่พันเนี่ย อ่าดอกนี้พันหกร้อยยี่สิบสี่บาทนะครับเหลืออีกสอง free spin อ่าสิบมาอีกครับอือติดคำว่าม้าจะพูดม้าเฉยนะครับสิบดีไม่ใช่ม้า อ่าดอกนี้ได้เก้าสิบบาทนะครับไป free spin สุดท้ายว่ายังไง อืม scatter เข้าเปล่าโอ้ย scatter ไม่เข้านะครับ ก็เราซื้อแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับบวกมาหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่บาทนะ มาครับได้กำไรมาแล้วก็ไปกันจัดต่อดีกว่านะครับ ลุยกันต่อดีกว่า ไปครับเดี๋ยวพูดเยอะ ปรับ bet เลยดีกว่านะครับ ปรับ bet ไปที่สามสิบแล้วกันนะครับ ไป ซื้อ free spin ที่สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เกมลักษณะอย่างนี้เนี่ยมัน feature ไม่เกินสามตัวนะครับ ไม่ใช่ feature เดียวเลยปะ อืม ก็ feature อะไรครับถูกแล้วครับ feature spin นะครับเออ ผมเป็นเริ่มเออแล้วนะครับไม่ไหวไม่ไหว ไปครับ เปิดแรกมา เก้ากับ J พอได้อยู่ครับ ขอให้มันเข้าบ่อยๆอ่ะอยากคูณเยอะๆถึงตัวถูกเข้าตัวคูณเยอะก็แพงนะครับก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อ่าเปิดแรกมาก็ขึ้นไปคูณสามแล้วครับ ดีกว่าตาตะกี้อยู่เอ้า มาครับบัฟฟาโลมาอย่างเยอะเลยครับ ไป เก้าสิบสองตัว สิบสามตัวแล้วครับคูณห้าแล้วครับตอนนี้อือหือไม่ขึ้นไปสิบสี่ตัวหน่อยวะฮัลโหล ไปครับเหลือเจ็ด free spin นะครับอ่า Q กับ K มาแล้วครับ อือหือไม่ไหลต่อมา แต่ก็ดีครับได้ตัวคูณเพิ่มมานะครับ เหลืออีกหก free spin เอ้ยนี่แหละตัวแพงมาแล้ว มามาว่ากันไปเลยมาดิ มาดิฮัลโหลเออ ได้เรื่องครับได้เรื่องครับเต็มแถวไปอีกทีนะครับโอ้ยนกอินทรียี่สิบเอ็ดตัวนะครับคูณเก้า เอาเท่าไหร่เนี่ยไปครับไปดูนะครับได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่ อ่าได้สองพันสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับขึ้นไปคูณเก้านะ อุ้ยมาอีกโอ้ยเกมใหม่มันเข้าดีจริง เจริญเลยครับเรา ร่ำรวยแน่นอนครับบอกไว้เลย ขึ้นไปคูณสิบเอ็ดแล้วนะครับโอ้ยเคสิบสามตัวกับอะไรวะสิบสี่ตัวตะกี้เนี่ยลืมดูนะครับ อ่าเงินรางวัลเมกะนะครับได้มาอีกพันสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ อืม ไม่เข้าวะ เคกับคิวไม่เข้าอ่ะ เอามามา อือหือ นึกว่ามาจะเข้านะครับ เอ้ยฟิวเจอร์เกมมา มาหน่อย อืม ไม่มาให้หน่อยวะ เอาคิวเข้าครับ เต็มแถวครับวายดอกนี้ ไป ขอหลายยาวอ่ะ ได้ปะหลายยาวหน่อย โอ้ยไอ้ฟิวเจอร์เกมก็ได้นี่ว่ะเนี่ยมันไม่เข้าให้เลยว่ะ เนี่ยเกมลักษณะเงี้ยเข้าโคตรยากเลยครับฟิวเจอร์เกมซ้อนเนี่ย อ่า ได้มาอีกพันสองร้อยหกสิบบาทนะครับ free spin สุดท้ายว่ายังไง โอ้ไม่เข้าอยู่ดีนะครับ ก็เรียบร้อยครับสิบหมุนฟรีนะครับ ได้มาอีกห้าพันหกร้อยสิบบาทนะครับ เราก็บอกว่าประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณหกพันกว่าบาทนะครับ ไปครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย